ัสดีค่ะมันนี่มาฟังอ่าปียพรกับน้องแคมีคุยกันนะคะเด้อฟังไปเด้อค่ะว่าเขาจะคุยอย่งกันพี่น้องมาฟังด้วกันฮะวันที่สิอืมโน่ทฟเสียงประธอ้ยยังไ่เสรอืมเดีม่เสร็จประธานที่ฟงเนยูทูบเดี๋ยวสวยนันแโอเคสวยวีดีโเสรอืมวีดีโเสร็จ so today is update right yeah h อืม all day and the police search everywhere to search the model. You know, the model. someone who cuts some people mm -hmm. killed mm -hmm. mm. Uh -huh. oh and Money i understand yeah i understand there's the small uh, children mm -hmm. women mm -hmm. man so bad so they go all over, yeah. So nowadays, if you go out, don't go out without someone. So it's supposed to be two. If you go one, one problem. Not good. Yeah, not good. Uh. Okay. Not uh, for all places, you know. So e e even if your people, right? Yes. Even if your people. Not you. Your car has mm. the black right. right people. So you have to yes. stay. You you have to stay inside. <laughs> yes. น้องแทบบีมาทักทายคุยกันพาเรื่องปรึกษาคุยกันกับน้องแทบเมย์เมเนะเมอนี้นั่งสวยๆพี่น้องคะนั่งสวยเห็นกล่องเห็นกล่องก่ะด๋อสวยสวยลายลายสวยลายลายไหนหลักพุยไหนพุยจะติดต่อผู้สาวให้สวยลายลายเนี่ยมาดูเด้อเฮ้ยซัมงมั่ว บอกว่าสวหลายแล้วไงอนนี e ้ now i night now is night yes different four hours อน้าถามว่าเมืองไท้ตอนนี้จากโมงคือยังมือแถนางว่าก็เล่บอกว่ามันเวลามันต่างกันสิจากโมงค่ะไปลองสองทุ่มบ่เอ้บอทหอก at <ét> night ที่อี10เลยอโอเคใช่ห้ามีว่า10 different ห้อว่า different 4 4 hour กะซชมมงตางกันนะคะตอนยูนีกะซีโมงมีบานห้ากัสองธตอนไหนออกท่าไรคุยกันกระทั่งโทรศัพท์เห็นนั่งเห็นมาเป็นมืดนนั่งกันเลยทามนะคะ